มาดูระบบข้อที่สองนะครับนั่นก็คือสามเริ่มนะครับกระบวนการเริ่มต้นเราควรจะเริ่มอย่างไรนะฮะนี่นี่ในแผ่นชาร์ตนี่เขาเขียนเอาไว้แล้วนะครับสามเริ่มประกอบด้วยอะไรบ้าง สามจุดหนึ่ง เราต้องเป็น เอ็ม ภายในหนึ่งเดือน นะครับทำไมเราต้องเป็น เอ็ม ภายในหนึ่งเดือนข้อที่หนึ่งก็คือเราต้องใช้สินค้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับข้อที่สองเราจะได้เป็นแบบอย่างตัวอย่างให้กับคนที่เราไปสปอนเซอร์เขาข้อที่สามนะครับตัวเราเองจะได้ผลประโยชน์ที่มากขึ้นหรือถ้าเป็น เอ็ม แบบ หนึ่งพันห้าร้อยห้า สายเราจะได้โบนัสถึงห้าข้อข้อที่สี่เราจะได้มีสินค้าสำรองข้อที่ห้าเราจะได้มีตะกร้าสาธิต นะครับข้อที่หกเราจะเข้าใจนะครับธรรมชาติของธุรกิจว่าเวลาเราไปหานะครับในคนร้อยคนจะมีลูกค้าเจ็ดสิบมีนักขายยี่สิบและมีนักธุรกิจอยู่แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราบอกว่าเราอยากสำเร็จทุกท่านครับเราต้องเปิดรับถ้าเราเปิดรับคำถามคือเราทำตาม สามจุดหนึ่ง แล้วยัง นะครับและยังไม่เพียงเท่านั้นถ้าเราต้องการความสำเร็จนะครับ สามจุดหนึ่ง อย่างเดียวไม่พอเราต้องทำตาม สามจุดสอง ก็คือตัวเราเองจะต้องเข้ามาเรียนรู้ในระบบ Best Life Project นะครับซึ่งระบบ Best Life Project ก็จะมีรายวันคือการเข้ามาฝึกอบรมกับแม่ทีมหลังจากที่เราแม่นเรื่องนะครับห้าข้อหกวิธีการ หน้าที่เราก็เอาไปส่งต่อให้กับทีมงานนัดทีมส่วนตัวเพื่อสอนเพื่อฝึกให้เขาจำระบบได้อะครับยังไม่เพียงเท่านั้นเราต้องเคลื่อนคนเข้าไปสู่ระบบรายสัปดาห์เพื่อยกระดับความรู้ระดับบรรยากาศยังไม่เพียงเท่านั้นบริษัทเรายังมีระบบรายเดือนนะครับ บริษัทเราจะจัดที่โรงแรมส่วนมากท่านประธานจะเป็นคนลงมาช่วยเราเราก็ต้องเคลื่อนเราและทีมเข้าไปสู่ระบบรายเดือนเพื่อเพิ่มระดับความรู้และบรรยากาศและถ้าเราต้องการความสำเร็จทุกท่านครับระบบที่สูงสุดใน Best Power ของพวกเราคือระบบรายสี่เดือน เราจะต้องพาทีมเข้าไปที่กรุงเทพไปที่โรงแรม อี เอส ซี Park บริษัทจะรวมผู้นำทั้งประเทศนะครับบริษัทจะรวมคนทั้งประเทศรวมวิทยากรทั้งประเทศบริษัทจะยกระดับความรู้และบรรยากาศให้ใหญ่ขึ้น ถ้าอยากสำเร็จทุกท่านครับอย่าลืม สามจุดสอง นะครับ สามจุดหนึ่ง ทำแล้วยัง สามจุดสอง ทำแล้วยัง สามจุดสาม ทำแล้วยัง เออ สามจุดหนึ่ง ทำแล้วยังหมายถึงว่ารายวันนะฮะรายสัปดาห์รายเดือนรายสี่เดือนนั่นหมายความว่าตัวเราเองต้องเข้าและเราต้องพาห้าสายเข้าด้วยนะครับและอยากสำเร็จทุกท่านครับอย่าลืมมี สามจุดสาม นะครับก็คือการปรึกษากับแม่ทีมที่อยู่ในระบบและ